10 ประโยชน์ของการดื่มนมก่อนนอน ไม่ลองคือพลาดเลยล่ะค่ะ ดื่มอะไรก่อนนอนดีนะ ลองดื่มนมก่อนนอนดูสิคะ เพราะประโยชน์ของเครื่องดื่มชนิดนี้จะดีต่อสุขภาพเรามากยิ่งขึ้น ถ้าได้ดื่มก่อนนอน เครื่องดื่มที่เราควรดื่มก่อนนอนอย่างดีที่สุดนะคะ ในนาทีนี้ขอแนะนำเป็นนมเลยค่ะ เพราะนอกจากจะช่วยคลายหิวตอนกลางคืนได้แล้ว ประโยชน์ของการดื่มนมนะคะ ก่อนนอนยังดีต่อสุขภาพของเราอีกหลายอย่าง ทว่าการดื่มนมก่อนนอนให้ได้สุขภาพที่ดี รอบด้านจริงๆ ควรต้องเลือกดื่มนมไขมันต่ำ นมพร่องไขมันเนย หรือนมไร้ไขมัน ก่อนเข้านอนประมาณ 3 ชั่วโมง ไม่ควรดื่มนมแล้วนอนทันทีค่ะ เพราะว่าอาจมีปัญหากรดไหลย้อน อ้วนและคราบนมที่ติดค้างอยู่บนฟัน ยังจะหมักหมมจนเป็นกรดและไปทำลายเคลือบฟัน เป็นเหตุให้ฟันผุกร่อนได้อีกด้วยนะคะ ดังนั้นขอย้ำอีกอย่างว่าหลังดื่มนมแล้วก็อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนด้วย และถ้าทำได้ตามนี้ก็รอรับประโยชน์จากการดื่มนมก่อนนอนไปเลยเต็มๆเลยค่ะ 1. แก้นอนไม่หลับ บางคนนอนไม่หลับเพราะรู้สึกหิวหรือไม่ว่าจะนอนไม่หลับด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ลองดื่มนมไขมันต่ำอุ่นๆ สักแก้วดูสิคะ เพราะในน้ำนมจะมีทั้งโปรตีนที่ช่วยให้ร่างกายรู้สึกอิ่ม อีกทั้งยังมีทริปโตเฟน กรดอะมิโนจำเป็นสำหรับสร้างฮอร์โมนเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทสมองที่ช่วยในการ กระบวนการนอนหลับทำให้เราหลับได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ 2. เสริมสร้างความแข็งแรงให้กระดูก นมมีแคลเซียมสูงจึงดีต่อกระดูก ข้อต่อ ช่วยลดความเสี่ยงโรคไขข้อและโรคกระดูกต่างๆ ยิ่งหากเราดื่มนมไขมันต่ำอุ่นๆด้วย สารอาหารในนมก็จะเข้าไปช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย หลับสบายมากขึ้น 3. เสริมสร้างกล้ามเนื้อ ผลการศึกษาที่ถูกตีพิมพ์ใน American Journal of Clinical นะคะ Nutrition นะคะ เผยว่าอาสาสมัครที่ดื่มนมไร้ไขมันหลังจากออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งไปแล้ว 1 ชั่วโมง มีอัตราการสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับกลุ่มอาสาสมัครที่บริโภคโปรตีนจากนมถั่วเหลือง หรือคาร์โบไฮเดรตชนิดอื่นๆ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสม่ำเสมอของการออกกำลังกายด้วยนะคะ ดังนั้นใครที่ออกกำลังกายเป็นประจำ หลังออกกำลังกายก็ดื่มนมปราศจากไขมันกันด้วยล่ะคะ 4. แก้ปวดหัว นอกจากนมจะมีแคลเซียมสูงแล้ว ในน้ำนมยังมีแมกนีเซียมอยู่มากพอประมาณ ซึ่งสารอาหารตัวนี้มีส่วนช่วยลดอาการปวดหัวไมเกรนได้ รวมไปถึงอาการปวดหัวชนิดต่างๆ เพราะสารอาหารในนมจะช่วยให้ระบบประสาทผ่อนคลาย คนที่มักจะปวดหัวเพราะความเครียดบ่อยๆ จนนอนไม่หลับ เมื่อดื่มนมนะคะอุ่นๆ ก็จะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้บ้างค่ะ 5 ค่ะ แก้ปวดประจำเดือน สาวๆที่ปวดประจำเดือนนะคะ จะดื่มนมอุ่นๆสักแก้วก่อนนอน ก็ช่วยให้อาการปวดท้องหายไปได้ค่ะ เพราะแมกนีเซียมในนมก็มีส่วนช่วยลดอาการปวดประจำเดือนได้ และความอุ่นร้อนของนมยังจะช่วยลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อ ทำให้สาวๆรู้สึกสบายตัวขึ้นด้วยค่ะ 6 ค่ะ ป้องกันอาการนะคะตะคริวค่ะ สาเหตุที่ร่างกายเราเป็นตะคริวก็เพราะการขาดธาตุอาหารสำคัญอย่างวิตามิน B แมกนีเซียมและโพแทสเซียม ดังนั้นใครมักจะเป็นตะคริวตอนนอนบ่อยๆนะคะ ลองดื่มนมหลังอาหารเย็นได้เลย เพราะสารอาหารที่จะช่วยป้องกันการเกิดตะคริวที่เราบอกไปข้างต้นนั้นมีอยู่ในนมทั้งหมดเลยค่ะ 7. ป้องกันโรคหัวใจ สารอาหารสำคัญในนมที่ส่งผลในการป้องกันโรคหัวใจคือโพแทสเซียมนั่นเอง ซึ่งมีส่วนช่วยคงระดับความดันโลหิตให้สมดุล และเพื่อความดีงามต่อหลอดเลือดหัวใจจริงๆ แนะนำให้ดื่มนมไร้ไขมันและไม่ใส่น้ำตาลด้วยจะดีมากเลยค่ะ 8. ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกาย โปรตีนในน้ำนมไม่เพียงแต่ช่วยสร้างเสริมการเจริญเติบโตของเราเท่านั้น แต่ยังมีส่วนช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกาย ยิ่งหากเราดื่มนมก่อนนอน สารอาหารดีๆจากนมก็จะเข้าไปช่วยเสริมกลไกของร่างกาย ที่ทำหน้าที่ฟื้นฟูบำรุงและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ 9 ค่ะ ปรับสมดุลการทำงานของลำไส้ ในกรณีที่ชอบดื่มนมเปรี้ยวมากกว่านมวัวธรรมดา จุดนี้ประโยชน์ที่เราจะได้เพิ่มขึ้นก็คือ แบคทีเรียชนิดดีอย่างแลคโตบาซิลลัส ที่จะช่วยปรับสมดุลแบคทีเรียในลำไส้ ส่งผลให้ระบบย่อยอาหาร รวมทั้งระบบการทำงานอื่นๆของลำไส้มีความสมดุล ลดอาการท้องไส้ปั่นป่วนได้ และยังช่วยให้ระบบขับถ่ายของบางคนดีขึ้นได้ด้วยค่ะ แต่ข้อนี้ พี่เล็กว่าก็ระวังนิดนึงนะคะ นมเปรี้ยวก็จะใส่น้ำตาลสูงมากๆเลยค่ะ ยังไง ให้ดื่ม ถ้าชอบนมเปรี้ยวนะคะ ก็หานมเปรี้ยวที่ลดน้ำตาลลงนะคะ น้อยๆอะค่ะ น้ำตาลน้อยๆ ยิ่งดีนะคะ อย่า บางยี่ห้อจะหวานมากเลยอะค่ะ แทนที่จะได้ประโยชน์ก็จะได้รับโทษมากกว่านะคะ มีนะคะก็ลดลงมาครึ่งนึงอะค่ะ เป็นน้ำตาลน้อยนะคะ แต่ยังไงพี่เล็กก็ไม่แนะนำให้จะเป็น 0% ที่เป็นน้ำตาลเทียมนะคะ ก็อาจจะมีใส่น้ำตาลบ้าง ถ้าบางคนแบบกินไม่ได้เลยอะนะคะ ก็อาจจะทานได้แต่ว่าน้อยหน่อย หรือไม่ก็ เปลี่ยนเป็นโยเกิร์ตได้ยิ่งดีนะคะ โยเกิร์ตอะค่ะนะคะ ที่ไม่หวานเลยนะคะ ที่ไม่ใส่น้ำตาลเลย ปราศจากน้ำตาล หมายถึงว่าปราศจากน้ำตาลนี่ไม่ใช่ว่าใส่เป็นน้ำตาลเทียมไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ก็คือแบบไม่หวานนะคะ อย่างจืดนะคะ ยิ่งดีใหญ่เลยค่ะนะคะ ดีกว่าเรากินนมเปรี้ยวแล้วใส่น้ำตาลมากๆอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เอาพอประมาณนะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คือ อะไรก็แล้วแต่ไม่ใส่น้ำตาลเลยได้ยิ่งดีนะคะ แล้วก็อย่าไม่แนะนำให้ทานน้ำตาลเทียมนะคะ ข้อ10ค่ะ เติมพลังในเช้าวันใหม่ ในเมื่อร่างกาย ได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่ และยังได้รับสารอาหารดีๆ จากน้ำนมเข้าไปบำรุงดูแลร่างกายอีก ดังนั้นเมื่อเราตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ ร่างกายก็จะรู้สึกสดชื่น มีพลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆ อย่างเต็มที่นั่นเอง ประโยชน์ของการดื่มนมก่อนนอนดีขนาดนี้ ใครที่ไม่แพ้นมวัวและดื่มนมได้ตามปกติ ก็อยากให้ดื่มนมก่อนนอนกันนะคะ และก็อย่าลืมเงื่อนไขที่เราบอกไว้นะคะ ควรดื่มนมก่อนนอน 3 ชั่วโมงค่ะ และเลือกดื่มนมไขมันต่ำ น้ำตาลน้อย หรือปราศจากน้ำตาลและไขมันไปเลยค่ะ ที่สำคัญต้องแปรงฟันก่อนเข้านอนทุกครั้งด้วยนะคะ หรือใครที่แพ้นมวัวมากๆก็เลี่ยงมาดื่มเป็นนมถั่วเหลืองได้ยิ่งดีนะคะ แต่ยังไงก็ดื่มนมถั่วเหลืองที่ไม่ใส่น้ำตาลได้ยิ่งดีนะคะ แบบนมจืดๆเลยค่ะยิ่งดีนะคะ แล้วก็ดื่มนะคะก่อน 3 ชั่วโมงก่อนที่จะนอนนะคะ หลังจากนั้นก็ก่อนนอนก็ต้องแปรงฟันให้สะอาดก่อนนะคะ ถึงจะได้รับประโยชน์เต็มๆนะคะ พี่เล็กทำคลิปนะคะ ลงคลิปทุกวันค่ะ วันละ 3 คลิป เช้า 9:30 นนะคะ บ่าย 3:30 นหรือ 15:15 นค่ะ เติมเพิ่มออกมาก็คือตอนหัวค่ำนะคะ เกือบ 2 ทุ่ม คือทุ่ม 45 19:45 นค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ สามารถเอาไปแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กในการทำคลิปดีๆออกมาทุกวันนะคะ ได้โดยการกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ติดต่อพี่เล็กได้ 4 ช่องทางนะคะ 4 ช่องทางนะคะ ก็คือใต้คลิปนี้ค่ะ พี่เล็กจะมีลิงก์เอาไว้ให้ติดต่อได้ หรือสะดวกที่สุดก็คือเข้ามาใน LINE แอดพี่เล็กนะคะ @sp888 นะคะ หรือสแกน QR code ด้านล่างนะคะ ขวามือได้เข้ามาเลยค่ะ แล้วก็เข้ามาคุยหรือมาสอบถามอะไรได้นะคะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่ comment ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ @sp888 นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา QR code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลยสำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ